ด้วยความที่ว่าอยู่ที่นี่นะคะประมาณ สิบเจ็ด ปีแล้ว พูดได้คำเดียวว่าเสียใจมากๆ ไม่คาดคิดว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้น มันรวดเร็วมากค่ะ ไม่มีใครตั้งตัวได้
ค่ะมีผลกระทบเยอะเลย หนูไม่เห็นด้วยกับการกระทำในครั้งนี้อะค่ะ
คือไม่รู้ว่าใครที่ทำเหตุการณ์นะคะที่ที่ได้ทำลงไปเนี่ยอยากจะบอกว่าคือคุณทำได้ยังไงอ่ะใจร้ายมากเหมือนกับว่าคุณไม่ใช่มนุษย์ทำกับเพื่อนมนุษย์ได้ลงคอ